ครับตอนนี้อยู่กับผมฟุกทีวีครับ วันนี้ผมมาเล่นไมน์ครับกับใครมั่งบอกมา
มึงก่อน
เอาไหม
ออย
มิ้น
วันนี้ผมก็ได้มาเล่นไมน์ครับ อี พี ที่สอง โลกเก่ามันหายไปครับแล้วผมก็ได้สร้าง skin ใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยครับไป
ตัดต้นไม้
อืมไป
แวะ
อย่าเล่นขี้โกง
ไป
เดี๋ยวกลับมันบทรอก่อน
ขวาไม่มี
ลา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 
ดักดีกันล่ะ
อืม
หา
เอ้า กูตียังไง
วันนี้เพื่อนอีกหนึ่งคนมันลอยได้นะครับ
เอาออยอย่าเล่น
เฮ้ยหิวข้าว
กูเบิดได้เลย
หิวข้าว
กูกดไว้เฉยๆ
เอาเขามา
คุยเงียบๆไหมล่ะ
เมื่อเอาต้องกูอีก
ตับ ไปแล้ว ครับควรกันด้วยสู
อยู่ไหนตอนนี้อ่ะ
เอาหายบล็อกหายเอาอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนบุ๊ก
โอ้ มันลอยได้อะ
แล้วก็
วิล
เอาสร้างบ้านด้วย
จัดไปครับเดี๋ยวผมสร้างบ้าน
เออ
มาปลูกกันไหม
ไม่ แต่เพียงพาที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
รอก่อน
พาที่อะไรก็ได้
รออยู่ก่อน
เอาอะไรครับ เอาเอาหินหรือเอาอะไร
ไอเอาหินกับไม้โอ๊กสลับกัน
เอามา
อย่าแบตหมด แบตจะหมด
เอาอะไรครับไม้
ไม้แล้วไม่รู้
เอาสลับกัน
เออ
กวเพชร
แม่
โอ้ยออก
กว กวเพชร
ไม่หาตัดไม้เอาตัว โอ้
ไม่ได้มาของพี่ฟุกมา
สร้างบ้านใหม่บอย
เมียนเอาอะไรบล็อกอะไร
ไม้
ไม้เหรอ เราดูก่อน
เอาแต่ไม้โอ๊กเด้อ
ไม้โอ๊กแบบยังไม่ขาบหรอ
ขาวขาวไม่ขาว
ครับแล้ว
ขาบแล้วอะ
มันนี่กูสร้างเองมันนี่กูสร้างเองไปหาคอมมา
มาเอามาเอา
เอามึงไปฟาร์มแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมได้เพชรแล้วนะครับ
โอ้ยเงียบยังไม่ได้ล้อเล่นกูสินะเอามาไม้นะ ไม่ตัดมาเร็วๆแล้ว ไหนออย
ให้มิ้นแล้ว เดี๋ยว
เอามา
เดี๋ยวตัดใหม่ก่อน
เอามาเม้นมาเขาจะสร้างบ้าน
มาเอา
อยู่หลังมึงเนี่ยเอามา
อะไร
ตอนนี้
เอาไปฆ่าแกะด้วยออย
ได้
หาหมู่บ้านมา
ใช้ไม้หนึ่ง
เรียบสร้าง หายาก
ไอ้เอาไหมไอ้ เออไปหาตัดไม้ที่ยังไม่แปรรูปมาดู
ตรงนี้สลามมันจะเกิดไหมวะ เพราะมันเป็นใบนั้นอ่ะ อุปขาว
เอาลังใหญ่ปะ ฮะบ่อใหญ่แล้วนะ
ช่วยกูด้วยกูจบ
อืมประตูตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยไม้ไม่พอ ไม้ที่ยังไม่แปรรูปเลย
มีอันเดียว
ตัดมาเร็ว ไปเร็วเร็วข้ามแล้ว
ที่นอนไม่มี
อื
อย่าเลย
ม โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
โอ้หาตัดไม้อืม
โอ้จะมืดแล้ว กูกลัว
เอาอ้อยมึงใส่ชุดเกราะเพชรเร็วแท้
อะไร เอาแต่เครื่องราง เอาให้หมด เอาไม้บอก
ขี้โกง
เอาแบบหินบอก
เอาเอามา เอาไม้มาเอาเอาไม้มาเอาไม้มา ไม้มาเร็วๆเด้อ
ได้แล้ว เดี๋ยว
แต่
ที่นอนที่นอนที่นอน
มืดว่ะ
แดกว่ะ